สิบ บทเรียนที่มีค่าจาก Warren Buffett และเชื่อว่าไม่มีใครไม่รู้จัก Warren Buffett นะ เพราะว่าถือว่าเป็นหนึ่งในนักลงทุนชื่อดังที่มีผลงานการันตีมามากกว่า สี่สิบ ปี Warren Buffett เวลาพูดอะไรทุกคนฟังเขาหมด แล้วก็เนื่องจากตัวเขาเองเนี่ยได้ทำทุกอย่างตามที่เขาสอนมาแล้ว ก็เลยอยากจะมาเล่าให้ฟังว่า สิบ อย่างที่เขาพูดมาเรื่อยๆเรื่อยๆ และอยากจะให้ทุกคนทำเนี่ยมีอะไรบ้างคะ อย่างแรกเลยก็คือการลงทุนในตัวเองนะ การลงทุนในตัวเองเนี่ยเขาเชื่อว่าเป็น investment ที่สำคัญที่สุดที่เราสามารถจะทำได้ ลงทุนในตัวเองมีอะไรบ้าง ก็อาจจะเป็นการศึกษาหาความรู้เพื่อให้ตัวเองมีความรู้ที่ฉลาดขึ้น หรือว่ารวมถึงการแบบกินดีอยู่ดีด้วยนะ เพราะว่าถ้าเราลงทุนในตัวเองปุ๊บเนี่ย เราก็สามารถที่จะหา return เนี่ยได้มากขึ้นเรื่อยๆ สองเลยก็คือชื่อเสียงของคนเราเนี่ยสำคัญมาก คำเด็ดของเขาก็คือคนเรานะใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ ปี เพื่อสร้างชื่อเสียงให้กับตัวเองเป็นที่โด่งดัง แต่บางครั้งเนี่ยแค่ ห้า นาทีเนี่ยมันก็สามารถทำลายทุกอย่างไปได้ เพราะฉะนั้นอย่าลืมว่าก่อนที่จะทำอะไรเนี่ยต้องคิดก่อนว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยดีหรือไม่ดี เราทำอะไรลงไปแล้วจะเสียชื่อเสียงหรือเปล่า เพราะอย่าลืมว่าโลกปัจจุบันเนี่ยชื่อเสียงที่ดีเป็นสิ่งที่สำคัญมาก เพราะถ้าเกิดว่าเมื่อไหร่ที่คนไม่ trust ไม่เชื่อใจเราเนี่ยเราก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรได้ง่ายๆ ข้อสามก็คือการสร้างรายได้หลายๆทาง ซึ่งเขาบอกเลยนะว่าถ้าเกิดสมมติเนี่ยเราเนี่ยไม่หาวิธีที่จะหารายได้หลายๆทางนะ หรือว่าหารายได้ช่วงที่เรานอนแล้วเงินยังทำงานอยู่เนี่ย เราก็จะต้องทำงานจนตายเลยก็ได้ ซึ่งคำเด็ดของเขาก็คือเราต้องลงทุนน่ะ แล้วก็หารายได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องจาก dividend จากการทำธุรกิจใหม่ๆ หรือจากทางรายได้เสริมต่างๆ เพราะฉะนั้นถ้าใครยังมีรายได้ทางเดียว ลองค่อยๆคิด เราก็ค่อยๆเพิ่มรายได้เนี่ยเข้ามาเรื่อยๆ ข้อที่สี่ เขาก็จะบอกว่าถ้าเราเนี่ยนะไม่สามารถที่จะถือหุ้นตัวหนึ่งได้ สิบ ปีเนี่ย เราก็ไม่ควรที่จะต้องถือหุ้นแค่ สิบ นาทีนะ เพราะว่าคอนเซปต์ของ Warren Buffett คือไม่ใช่ว่าเราต้องมานั่งดูตลาดตลอดเวลา เราต้องทำการบ้านหาหุ้นหาบริษัทที่ดีๆ เสร็จแล้วก็ลงทุนพร้อมที่จะถือ แล้วก็ตกไปกับบริษัท เพราะเขาเชื่อเมื่อไหร่ที่เราเจอหุ้นหรือว่าเจอบริษัทที่ดีแล้วเนี่ย สิบ ปีสามารถที่จะเปลี่ยนชีวิตของเราได้เลย ข้อที่ห้า เขาบอกว่าเมื่อไหร่ที่คนอื่นกลัวเราจะต้องกล้า เมื่อไหร่ที่เรากล้าเนี่ย เอ้ย เมื่อไหร่ที่คนอื่นกล้าเนี่ย เราก็จะต้องกลัวนะ เพราะฉะนั้นอันนี้อาจจะดู contrarian นิดนึง แต่สถานการณ์แบบนี้ใช้ได้ดีมากกับตลาดหุ้นในการ point ที่จะเป็น top หรือ bottom เพราะเราอยากยกตัวอย่างง่ายๆเนี่ยอย่างช่วงสงครามที่เกิดขึ้นที่ผ่านมาเนี่ย ช่วงเวลาที่หลายๆคนกลัวเนี่ย ถ้าใครกล้าสวนขึ้นไปนี่ก็คือซื้อหุ้นในที่ bottom เลยใช่ไหม หรือว่าช่วงก่อนโควิดที่จะเกิดขึ้นเนี่ย โอ้โห หลายคนนี่แบบ bull หุ้นมากพอเสร็จแล้วเกิดเหตุการณ์ก็ยังไม่ยอมปรับวิวอีก ช่วงนั้นนะพอคนแบบโลภมากๆเนี่ย อันเนี้ยมันเป็นจังหวะที่จะขายเลย ข้อที่หกก็คือการใช้เงินอย่างประหยัด ตัวของ Warren Buffett เองเนี่ยเขาเป็นหนึ่งในคนที่แสดงตัวอย่างให้ดีมากเลยนะ เพราะว่าอย่างรถที่เขาใช้เนี่ยโอ้ใช้มาไม่รู้กี่สิบปีแล้วค่อนข้างที่จะเก่าพอสมควร กินก็ไม่ได้กินอะไรหรูหราด้วย เพราะฉะนั้นเขาเชื่อในในเรื่องของการที่ถ้าเราเนี่ยยอมเสียสละในวันนี้เพื่ออนาคตข้างหน้าเนี่ย อันเนี้ยจะสามารถสร้างอนาคตได้ดี ข้อที่เจ็ดก็คือห้ามหยุดเรียนรู้เด็ดขาด เพราะเมื่อไหร่ที่เราเรียนรู้เยอะมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ย เราก็จะมีรายได้มากขึ้นเรื่อยๆ คนเราอย่าคิดว่าเออเราแค่เรียนหนังสือจากในโรงเรียนในมหาลัยก็พอละ ชีวิตของคนเราเนี่ยมันก็คือเป็น lifelong learning ต้องเรียนรู้ไปตลอดชีวิต เพราะว่าโลกที่เปลี่ยนไปเนี่ยมันมีสิ่งใหม่ๆ สิ่งที่เกิดขึ้นมาที่เราไม่รู้เนี่ยมากขึ้นเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นเราก็ควรจะต้องศึกษาหาความรู้เท่าที่เราทำได้ แล้วก็ดูว่าอะไรคือเทรนด์ใหม่ในอนาคต ลองไป explore ตรงนั้นดู ข้อที่แปดก็คือถ้าเรารีบร้อนอะไรมากๆเนี่ยมันมักจะไม่ใช่ผลดี เพราะเขาเชื่อว่าถ้าเรารีบทำอะไรเนี่ยเราอาจจะพลาดบางอย่างที่สำคัญได้ เพราะฉะนั้นเวลาที่ต้องตัดสินใจอะไรหรือจะทำอะไรเนี่ยดูรายละเอียดดีๆก่อน ให้แน่ใจว่าเราไม่ได้รีบร้อนจนเกินไป บางครั้งเวลาที่เรารีบร้อนเนี่ยมันทำให้เราเนี่ยลืมคิดอะไรบางอย่างที่สำคัญไป ข้อที่เก้าเขาเชื่อว่าถ้าเราเนี่ยไม่เคยผิดพลาดอะไรเลยนะ แสดงว่าเราเนี่ยไม่ได้แบบทุ่มอ่ะ ก็คือพูดง่ายๆคือความผิดพลาดเนี่ยจะเป็นสิ่งที่ค่อยๆสร้างกับความสำเร็จให้กับเรา ฝรั่งส่วนมากเขามีความคิดแบบนี้เลยนะว่าคนที่ไม่เคยผิดพลาดเนี่ยคือคนที่ไม่เคยทำอะไร หรือคนที่เราไม่ควรจ้างมาทำงานด้วยซ้ำนะ เพราะว่าถ้าเขาไม่เคยผิดพลาดเขาจะเรียนรู้ได้ยังไง เพราะฉะนั้นถ้าเราสังเกตดีๆเนี่ย culture อย่างหนึ่งที่อเมริกาหรือในซิลิคอนวัลเลย์เนี่ยก็คือยิ่งคุณผิดพลาดมากขึ้นเท่าไหร่เนี่ยเราควรจ้างคุณหรือลงทุนในตัวคุณ เพราะว่าคนเราเนี่ยมักจะไม่ผิดพลาดเรื่องเดิม แต่ถ้าเราผิดพลาดแล้วเนี่ยเราก็จะเรียนรู้แล้วก็จะอยู่กับมันได้ ข้อที่สิบ ข้อสุดท้ายเลยเขาเชื่อในเรื่องของเอ่อการมีความรู้นะ เพราะว่าเมื่อไหร่ที่เราเนี่ยลงทุนในความรู้หรือว่าลงทุนหาความรู้เนี่ยเขาเชื่อว่าเราจะได้รีเทิร์นที่ดีที่สุด เพราะฉะนั้นเนี่ยการลงทุนในตัวเอง การลงทุนในความรู้เขาให้น้ำหนักมากๆ ถ้าเราสังเกตได้ Warren Buffett เป็นคนที่ชอบอ่านหนังสือมาก ชอบอ่านรายละเอียดของบริษัท ชอบอ่านทุกอย่าง เพราะฉะนั้นอย่าลืมว่า reader is leader ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครไม่ชอบอ่านหนังสือ ค่อยๆฝึกวันละสิบ ยี่สิบหน้าก็ได้ แรกๆอาจจะช้าหน่อย หลังๆเนี่ยเราก็จะอ่านได้เร็วขึ้น แล้วก็รักการอ่านมากขึ้น ลองสังเกตดีๆว่าคนที่รักการอ่านเนี่ยเขาก็จะมักจะเป็นคนที่มีความรู้เยอะ พร้อมที่จะปรับตัวเข้าสู่โลกสมัยใหม่ เพราะฉะนั้น สิบ เหตุผล สิบ อย่างเนี่ยเป็น สิบบทเรียนที่มีค่ามากที่อยากจะให้ทุกคนเนี่ยเอาไปใช้แล้วก็ปรับกับชีวิตตัวเอง อย่างน้อยๆเนี่ยนะเราก็จะได้แบบมีชีวิตที่ดี แล้วก็สามารถที่จะลงทุนได้เก่งเหมือน Warren Buffett ถ้าเราค่อยๆปรับนิสัยของเราเนี่ยไปตามที่เขาแนะนำ